ไทยทีวีสีช่อง 3 ร่วมกับบริษัทเอทไดเมนชั่นจำกัดกานิเย่เพียวแอคทีฟอีซูซุ บาร์บี้แฟชั่นนิสต้า ดาราการ์ตูน ดาราการ์ตูนวันนี้พี่บอยจะพาไปเที่ยวสวนผักปลอดสารพิษ แถมยังจะมาไขข้อข้องใจ ว่าทำไมพี่บอยถึงอยากจะเป็นบ้า อย่าเปลี่ยนช่องไปไหนกันนะครับ สนับสนุนโดย L'Oreal Total Repair 5 สวัสดีครับคุณผู้ชม พี่บอยพิษณุมาหรือยังอะครับ อุ๊ย <laughs> ยังไม่มา <laughs> เฮ้ยสำเร็จวันนี้ต่อยหอยรีบมาสุดชีวิตเลยนะครับเนี่ยคุณผู้ชม กลัวว่ามาช้าแล้วจะโดนพี่บอยแย่งทำหน้าที่พิธีกรเหมือนสัปดาห์ที่แล้วอีกอะแต่แหมถึงพี่บอยจะหล่อแต่ก็น่ารักสู้ต่อยหอยไม่ได้หรอกเฮ้ยจริงไหมครับคุณผู้ชม <laughs>
น้องต่อยหอย
สวัสดีครับพี่บอย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับสวัสดีน้องต่อยหอยด้วยนะครับ
พี่บอยมาตั้งแต่เมื่อไหร่อะครับอุ้ยต่อยหอยตกใจหมดเลยอะ
ก็มาตั้งแต่ตอนที่น้องต่อยหอยบอกว่าพี่น่ารักสู้น้องต่อยหอยไม่ได้อะสิ
คือต่อยหอยขอโทษนะครับต่อยหอยไม่ได้ตั้งใจอะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรหรอกเอางี้ละกันเอาเป็นว่าพี่ไม่เล่าเรื่องของพี่ให้ต่อยหอยฟังแล้วละกัน
หา ต่อยหอยขอโทษจริงๆนะครับพี่บอยพี่บอยทั้งหล่อหล่อทั้งน่ารักอะแล้วก็เก่งที่สุดในสามโลกเลยนะครับ <laughs> อย่าโกรธต่อยหอยเลยนะนะนะ
โอ้พอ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 ไม่ต้องชมขนาดนั้นก็ได้แหมทำหน้าอ้อนวอนซะขนาดนี้เอาเป็นว่าพี่เล่าเรื่องของพี่ให้ฟังก็ได้
เย้ พี่บอยไม่โกรธแล้วเฮ้ยขอบคุณครับ
ถ้าอย่างนั้นเรามาแปลงร่างกันเลยดีกว่าไหม
ได้เลยครับด้วยเวทมนต์แห่งดาราจงพาพี่บอยเข้าไปสู่โลกแห่งดาราการ์ตูนนะบัดนี้โอ้
ปิ้ง
บทบาทต่อไปของบอยพิษณุ
เรื่องนี้ไม่เหมาะ เฮ้ย นี่แหละใช่เลยบทบาทที่เรารอคอยอะเราต้องเล่นหนังเรื่องนี้ให้ได้ต้องเล่นให้ได้
ครับดีมากเลยครับน้องบอยแล้วทางเราจะติดต่อกลับไปอีกทีนะครับขอบคุณครับ
ไม่นานนะครับพี่ขอบคุณครับสวัสดีครับ โอ้ยอยากเล่นหนังเรื่องนี้มากเลยทำไงดีเนี่ยแต่เมื่อกี้เราก็แสดงเต็มที่แล้วนะ ขอความมั่นใจหน่อยละกัน เจ้าแม่ครับขอให้ผมได้เล่นหนังเรื่อง October Sonata รักที่รอคอยด้วยเถอะนะครับเพียง สวัสดีครับพี่ณภัทร
สวัสดีจ้ะบอย พี่ขอถามนิดหนึ่งสิว่า บอยรู้สึกยังไงกับตัวละครลิมบ้างอะจ๊ะ
ก็รู้สึกว่าลิมเขาเป็นคนปกติคนหนึ่งที่มีความรักที่มั่นคงนะครับแล้วก็เขาเรียกว่ายกความรักให้อยู่เหนือสิ่งอื่นใดแล้วก็รักแท้แล้วก็รักเดียวด้วยครับ
แล้วคิดว่าตัวละครในเรื่องนี้โง่หรือเปล่าจ๊ะ
ไม่โง่หรอกครับพ่อลิมเนี่ยเลือกที่จะรักแล้วก็ต้องรักให้ถึงที่สุดทำทุกอย่างทำทุกวิถีทางเพื่อให้คนที่เขารักเนี่ยรักตัวเองเหมือนกันนะ
โอเค บอยขอบคุณมากจ้ะ เดี๋ยวพี่จะติดต่อกลับไปนะจ๊ะ
เอาก็ได้ครับสวัสดีครับเฮ้ยไม่รู้จะตอบถูกหรือเปล่าเนี่ยคู่แข่งก็เยอะซะด้วยสิเราเฮ้ยโทรมาแล้วสวัสดีครับพี่ณภัทร
บอยได้รับบทเป็นลิมแล้วนะจ๊ะ
เฮ้ยจริงเหรอครับพี่ณภัทรขอบคุณมากนะครับขอบคุณพี่ณภัทรมากๆเลยครับขอบคุณมากครับผมเฮ้ย เย้เราได้เล่นแล้วเราได้เล่นแล้วเว้ย โอ้ย
โอ้โห พี่บอยอะดีใจขนาดนี้เลยเหรอครับเนี่ย
ก็แน่นอนสิครับรู้ไหมว่าบทบาทเนี่ยพี่รอคอยมาทั้งชีวิตเลยนะและมีโอกาสได้เล่นพี่ก็แบบดีใจสุดๆเลยแหละ
แต่พี่บอยก็ไม่ได้แค่อยากเล่นอย่างเดียวแต่ตั้งใจเล่นมากๆเลยใช่ไหมครับ
ถูกต้องแล้วครับแล้วก็การตั้งใจเล่นภาพยนตร์เรื่องนี้มันทำให้พี่ได้มีโอกาสได้รับรางวัลดีๆอย่างเช่นรางวัลสุพรรณหงส์นะครับสาขานักแสดงสมทบชายยอดเยี่ยมปี 2552 มาครองด้วยแล้วก็อีกหลายๆรางวัลเลยรู้สึกแบบภูมิใจในตัวเองมากๆเลยแหละ
โอ้โหเก่งขนาดนี้ยังมีบทบาทไหนที่พี่บอยอยากเล่นอีกไหมอะครับ
มีสิครับ พี่อยากเล่นเป็นคนบ้า แล้วก็คนโรคจิต
โอ้แค่พูดนะต่อยหอยก็อยากดูแล้วอะว่าจะเป็นยังไงงั้นเดี๋ยวกลับมาติดตามต่อช่วงหน้านะครับ
โอเค
ดาราการ์ตูน ชวบแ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 วบกลับเข้ามาอยู่กับต่อยหอยแล้วก็พี่บอยพิษณุอีกแล้วนะครับช่วงนี้ต่อยหอยรวบคำถามพี่บอยแบบเป็นชุดๆเลยได้ไหมครับ
โอ้มาเลยอย่าได้ขาดพี่พร้อมเสมอ
ถ้างั้นต่อยหอยขอชวนพี่บอยไปนั่งคุยสบายๆข้างในก็แล้วกันนะครับเพราะว่าพี่บอยอายุเยอะแล้วเดี๋ยวจะปวดเข่าเอานะครับ
โอ้ได้เลยหลานเฮ้ยต่อยหอยว่าพี่เหรอ
<laughs> ต่อยหอยไปก่อนดีกว่าครับ
แสบนักนะมานี่เลยมาเตะก้นเดี๋ยวนี้เลย
บทบาทต่อไปของบอยพิษณุ พี่บอยครับผลงานทางการแสดงของพี่บอยนอกจากภาพยนตร์แล้วพี่บอยมีผลงานละครเรื่องอะไรบ้างอะครับ
ก็ล่าสุดเพิ่งจบไปก็เรื่องภูผาแพรไหมครับผมเนี่ยครับจะรายงานว่าเจ้าเนี่ยมองหาผมตลอดเลยนะครับ
โอ้โห พี่บอยเล่นละครมาตั้งหลายเรื่องเลยนะครับเนี่ยบทละครแบบไหนที่พี่บอยชอบมากที่สุดนะครับ
จริงๆแล้วพี่ก็ชอบหลายบทบาทนะเพราะพี่มีความรู้สึกว่าการเป็นนักแสดงมันต้องสามารถเปลี่ยนไปทุกบทบาทแต่จริงๆแล้วเราชอบเล่นบท comedy อ่ะเพราะเรามีความรู้สึกว่า comedy มันสามารถเล่นอะไรได้หลายแบบมากๆเลยเพราะว่ามันด้วยความที่อาจจะเป็นตัวตนเราด้วยมั้ง
แล้วส่วนใหญ่คนดูชอบบทบาทไหนของพี่บอยอะครับ
คนดูเนี่ยส่วนใหญ่จะชอบบทบาทที่เราเป็นอยู่3เรื่องนี้แหละไม่ว่าจะเป็นวนิดาหรือว่าเป็นเรื่องคุณมนตรีเป็นคุณสหัสหรือว่าจะเป็นหมวดวีบเพราะว่า3ตัวละครนี้จะออก comedy หน่อยแล้วก็จะมีความน่ารักของตัวอะไรเงี้ยครับส่วนใหญ่คนจะชอบให้เราเล่นบทอะไรที่มันตลกตลกเป็นคือเราสามารถใส่อะไรเข้าไปเองได้อะไรเงี้ยครับ
แต่สำหรับต่อยหอยนะต่อยหอยชอบหมดเลยอะครับแล้วก็ช่วงที่แล้วนะที่พี่บอยบอกว่าบทบาทต่อไปที่พี่บอยอยากเล่นก็คือบทคนบ้าหรือว่าโรคจิตแค่ฟังนะต่อยหอยก็อยากดูแล้วอะครับ
เอาเป็นว่าต่อยหอยติดตามผลงานพี่แล้วกันถ้ามีเนี่ยพี่จะบอกต่อยหอยก่อนเลย
<laughs> ต่อยหอยไม่รอแล้วล่ะครับพี่บอยแต่ต่อยหอยจะดูเลยพี่บอยลืมไปแล้วเหรอครับว่าเนี่ยเป็นโลกแห่งเวทมนต์ของดาราการ์ตูนต่อยหอยนะสามารถเสกฉากให้พี่บอยได้เลยว่าแต่ว่าพี่บอยนั่นแหละครับจะกล้าเลยหรือเปล่า
โอ้โห ท้าทายกันขนาดนี้พี่บอยไม่กล้าเอ้ยไม่กลัวอยู่แล้วจัดมาเลยน้องอ้วน
โอ้ยโอเคเลยครับด้วยเวทมนต์แห่งดาราจงเปลี่ยนสถานที่นี้เป็นสถานที่ที่เหมาะกับบทบาทของพี่บอยด้วยเถิด
ไปไหนมา ฮะ ไม่อยู่ด้วยกันไม่มาอยู่ด้วยกันเลย ใครอยู่ตรงเนี้ยเฮ้ย ไม่เอากลัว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 เฮ้ย เฮ้ย ไม่เอาเฮ้ย กลัวกลัวกลัว แน่ อย่าเล่นนะ
โอ้โห พี่บอยของต่อยหอยเนี่ยเก่งที่สุดเลยนะครับแบบนี้ต้องมอบรางวัลกันไปเลย นี่ครับรางวัลนักแสดงนำยอดเยี่ยมจากดาราการ์ตูนอวอร์ด
โอ้โหการ์ตูนอวอร์ด เย้ รางวัลนี้นะครับ ผมจะขอมอบให้กับแฟนคลับทุกคนครับที่ติดตามผลงานของผมครับ
เย้ เย้เย้เย้
มอบไปเลย
โอ้ยเยอะไปครับพี่บอย
เป็นพี่ว่าน้อยแล้วนะ ยังไงพี่ก็ต้องขอขอบคุณน้องต่อยหอยมากๆนะครับที่มอบรางวัลนี้ให้กับพี่อะ อ้าวอะไรเนี่ยต่อยหอยพาพี่มาร้านกาแฟทำไมเนี่ย
ตะเกียนะต่อยหอยเห็นพี่บอยใช้พลังทางการแสดงเยอะมากก็กลัวว่าพี่บอยจะเหนื่อยอะครับเลยพามานั่งจิบชากันแบบชิลๆในร้านแบบนี้ครับ
โหรู้ใจพี่จริงๆเลยงั้นเดี๋ยวมื้อนี้พี่เลี้ยงเองนะ
จริงเหรอครับ
จริงดิแต่มีงบแค่น้ำเปล่า2 แก้วนะ
โธ่พี่บอยอะชอบหลอกให้ต่อยหอยดีใจอยู่เรื่อยเลยอะ
<laughs> โอ้โหพูดเล่นอะอยากจะดริ้งอะไรสั่งได้เลยเต็มที่
ต่อยหอยไม่อยากทานแล้วอะครับแต่ต่อยหอยอยากรู้มากกว่าเพราะว่าต่อยหอยอะนะเห็นนักแสดงหลายๆคนเขาบอกว่าอาชีพนักแสดงมันอาจจะมั่นคงสำหรับบางคนแต่ก็อาจจะไม่มั่นคงสำหรับบางคนเขาก็เลยทำธุรกิจส่วนตัวกันและสำหรับพี่บอยอะคิดว่ายังไงอะครับ
ส่วนตัวพี่เองนี่นะพี่ก็เคยทำธุรกิจมาหลายอย่างเหมือนกันนะต่อยหอย
เหรอครับพี่บอยเคยทำอะไรมาบ้างอะ
ธุรกิจแรกของพี่เลยนะก็คือพี่เคยเปิดร้านอินเทอร์เน็ตแต่ตอนนั้นนะพี่ชายดูแลไง
วู้แล้วเป็นไงบ้างอะครับ
เป็นยังไงหรอก็ด้วยความที่เราอยากทำธุรกิจเราก็ทำโดยที่เรายังไม่รู้และเสร็จทีนี้บวกกับเราไม่มีเวลาด้วยสุดท้ายก็เจ๊งสิครับน้อง
แล้วพี่บอยก็เลยไม่ทำธุรกิจอีกแล้วเหรอครับ
ทำอีกสิครับแต่คราวนี้เป็นร้านอาหารนะ
แล้วมันเป็นยังไงบ้างอะครับ
คืออย่างนี้พี่อยากจะบอกว่าธุรกิจเปิดร้านอาหารเนี่ยมันเป็นความฝันของคุณแม่และเป็นความฝันของพี่ด้วยพี่ไปเปิดที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนไงแต่เผอิญแล้วเนี่ยนักท่องเที่ยวไม่ค่อยเยอะเปิดไปก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่อะครับแต่ก็ยังไม่ถึงขนาดแบบจะต้องปิดกิจการนะ
โห น่าเสียดายจังเลยนะครับถ้าเป็นต่อยหอยนะคงหมดกำลังใจจะทำอะไรแล้วว่ะแล้วพี่บอยอะครับเข็ดกับการทำธุรกิจไปเลยหรือเปล่าวะ
อย่าไปเข็ดกับมันสิครับน้องต่อยหอย
เอาทำไมอะครับ
แล้วพี่ก็ทำอีกนะคราวนี้เปิดอีกหนึ่งธุรกิจนั่นก็คือธุรกิจบริษัททัวร์ไงครับ
แล้วเป็นไงบ้างอะครับ
ก็ถามว่ารุ่งหรือเปล่าพี่ว่าทุกธุรกิจเนี่ยมันต้องใช้เวลานะน้องต่อยหอยอย่างพี่เนี่ยเปิดมา3 ปีละก็ไม่ถึงขนาดว่าจะต้องดีมากมายแต่บริษัทก็เลี้ยงตัวของมันเองได้สามารถดูแลพนักงานได้แล้วก็ยังไม่ปิดตัวเนี่ยพี่ว่ามันเป็นเรื่องที่ดีที่สุดละเพราะว่าตอนนี้ก็อยู่ในช่วงที่กำลังแบบไปได้นะก็รอให้มีลูกค้าเยอะๆแหละบริษัทพี่ถึงจะเจริญรุ่งเรืองอะไรอย่างนี้
โอ้แล้วอย่างเงี้ยพี่บอยไปเที่ยวทุกทริปเลยหรือเปล่าวะครับ
ถ้าเป็นบริษัทที่พี่ทำขายขึ้นมาเองเนี่ยพี่จะไปเป็นหัวหน้าทัวร์ทุกทริปเลยแหละจะพาไปเที่ยวจะพาไป entertain คนไปเที่ยวกับพี่นี่มีความสุขมากที่สุด
อย่างเงี้ยวันไหนต่อยหอยขอไปบ้างได้ไหมครับ
ได้เลยถ้าต่อยหอยไปนะพี่จะคิดราคาพิเศษให้เลย
หูถูกพิเศษเลยเหรอครับ
แพงเป็นพิเศษครับ
เจ้ยโถสังงั้นน่ะ
ล้อเล่นนะต่อยหอยนะสำหรับต่อยหอยเนี่ยพี่ให้เกาะปีกเครื่องบินไปฟรีๆเลยอะไม่ต้องคิดค่าเงิน
ต่อยหอยโป้งแล้วด้วย
โป้งเหรอโถพี่นึกว่ากดไลค์พี่ต่างหาก
พี่บอยอ่ะโอ้ยพี่บอยเนี่ยนะนอกจากจะอดทนตั้งใจกับบทบาททางการแสดงแล้วก็ยังอดทนแล้วก็ตั้งใจกับธุรกิจอีกด้วยอะเยี่ยมจริงๆเลยนะครับแล้วในอนาคตพี่บอยอยากทำอะไรต่ออีกอะครับ
นอกจากพี่อยากจะเป็นนักร้องนักแสดงแล้วนะมีอีกหนึ่งอย่างนะครับท่านผู้ชมที่ผมอยากทำนั่นก็คือทำเกษตรกรรมไงอยากมี ไร่ผลไม้หรือว่าปลูกผักปลอดสารพิษอะไรอย่างเงี้ย
หุยฟังดูน่าสนใจจังเลยอะครับ
ถ้าน่าสนใจแล้วเราก็ไปชมเลยดีกว่าไหม
อ้าวพี่บอยมีสวนผลไม้ของตัวเองแล้วเหรอครับเนี่ย
ก็มันกำลังจะเกิดขึ้นในดาราการ์ตูนไงนี่ต่อยหอยจำไม่ได้เหรอว่านี่มันโลกแห่งดาราการ์ตูนเราอยากจะเสกอะไรขึ้นมาก็ได้พี่ก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าในอนาคตของพี่ในการปลูกผักเป็นชาวไร่ชาวสวนมันจะเป็นยังไงไปชมกันเลยดีกว่าไหม
แต่ว่าต้องหลังจากพักโฆษณาสักครู่นะครับ ดาราการ์ตูน <coughs> ต่อยหอยพร้อมจะไปเที่ยวสวนผักปลอดสารพิษของพี่บอยพิษณุแล้วอะครับ
เฮ้ย โอ้ จัดเต็มขนาดนี้เลยต่อยหอยโหถ้าเต็มขนาดนี้ไปเถอะไปเลยก็ได้
<laughs> ถึงพอดีเลยเฮ้ยงั้นเราไปลุยกันเลย
ไปเลยครับ
บทบาทต่อไปของบอยพิษณุ
น้องต่อยหอยฝั่งนี้นะครับพี่บอยจะปลูกสตรอเบอรี่ครับเป็นสตรอเบอรี่พระราชทาน70เลยรู้ไหมพันธุ์นี้นำเข้ามาจากประเทศญี่ปุ่นเลยนะพันธุ์นี้เนี่ยจะไม่ทนต่อราแป้งนะแต่ทนกับโรคเหี่ยวนั่นเองให้ผลผลิตสูงด้วยนะลูกจะเป็นแบบกลมๆและจะเป็นรีลีสีแดงไม่ค่อยสม่ำเสมอหรอกแต่รสชาติอะหวานอร่อยมากๆเลยแหละ
โห ขอชิมได้ไหมครับ
ได้เลยครับ
อร่อยหอมหวาน ฉ่ำจริงๆด้วยครับเนี่ย
ตามสบายเลยนะ
อร่อยหอม
แต่กรามมากเลยนะ เลิกกินก่อนส่วนด้านนี้นะพี่จะปลูกผักปลอดสารพิษนั่นเอง
โห มีต้นอะไรบ้างเหรอครับ
ก็มีต้น red oak green oak แล้วก็สลัดแก้วไง
ทำไมต้องเป็น3,000นี้ด้วยอะครับ
ก็เพราะพี่ชอบกินไง <laughs> ไม่ใช่หรอกน้องต่อยหอยพี่จะบอกให้ว่า3สายพันธุ์นี้นะมันสามารถปรับตัวเข้ากับพื้นที่ได้ดีไงโดยเฉพาะสลัดแก้วเนี่ย
ว้าว
ที่ขาดไม่ได้นะความฝันของพี่นะพี่อยากมีบ้าน
แล้วต้องเป็นบ้านสไตล์ไหนอะครับพี่บอย
ทรงไทยสไตล์โมเดิร์นสักหนึ่งหลังอยู่กลางสวนด้วยแหละ
<laughs> ด้วยเวทมนต์แห่งดาราจงทำให้ความฝันของพี่บอยเป็นจริงนะบัดนี้ โอมเพียง
โอ้โหต่อยหอยทำไมสวนในอนาคตของพี่มันสวยงามขนาดนี้ล่ะเนี่ย
โอ้โหทั้งสวยทั้งอร่อยด้วยครับแล้วทำไมพี่บอยถึงอยากทำสวนผักปลอดสารพิษแบบนี้หรอครับ
คืออย่างนี้ต่อยหอยด้วยความที่เราเนี่ยมีโอกาสได้ไปต่างประเทศใช่ไหมแล้วเราก็ไปเห็นเรื่องของเกษตรกรรมที่ต่างประเทศเนี่ยเวลาเขาทำสวยมากและมีความรู้สึกว่าเป็นระเบียบเรียบร้อยมากผลผลิตก็ดีมากๆด้วยและทำให้มีนักท่องเที่ยวเนี่ยไปเที่ยวแล้วก็เอาเงินไปใช้จ่ายใช่ไหมแทนที่จะอยู่แต่ในเมืองแต่เขาเอาเงินในเมืองเนี่ยไปใช้จ่ายอยู่ตามต่างจังหวัดพี่ว่าเมืองไทย ก็อุดมสมบูรณ์แล้วก็มีอากาศที่ดีพี่ว่าสิ่งพวกนี้ถ้าทำให้มันดีเนี่ยมันน่าจะเป็นอุตสาหกรรมท่องเที่ยวได้นะเงินก็จะกระจายออกสู่ต่างจังหวัดด้วยไงแค่นี้แหละที่พี่ต้องการ
ไหนๆก็มาเที่ยวสวนผักปลอดสารพิษของพี่บอยแล้วก่อนกลับต่อยหอยขอถ่ายรูปไว้เป็นที่ระลึกหน่อยนะครับ
ได้เลยครับพร้อมนะครับ
<laughs> ไหนๆวันนี้ต่อยหอยก็เนรมิตความฝันให้พี่บอยมาตั้งหลายอย่างแล้วว่ายังมีความฝันไหนอีกไหมครับที่พี่บอยอยากให้เป็นจริงอ่ะ
ความฝันของพี่พี่อยากเป็นนักแข่งรถ มอเตอร์ไซค์
ทำไมถึงอยากเป็นนักแข่งอะครับ
โหมันไม่ใช่เด็กแว้นนี่เด็กแว้นนี่แบบ110 ซีซีแบบไหม นะของพี่เนี่ยเป็นแบบรถแบบ1,000 ซีซีขึ้นไปลงไปแข่งในสนามเป็นเรื่องเป็นราวแข่งให้ถูกที่ถูกเวลาถูกไหมพี่มีความรู้สึกว่านักแข่งมอเตอร์ไซค์เนี่ยเขาเท่อะแล้วเวลาอยู่ในสนามเวลาทิ้งโค้งทีแบบเข่าเช็ดพื้นอะไรเงี้ยมีความรู้สึกว่าโหมันเท่มากเลยแบบอยากเป็นแบบนั้นบ้างก็เลยมีความฝันว่าอยากจะเป็นนักแข่งมอเตอร์ไซค์บ้าง
แล้วมอเตอร์ไซค์ในฝันของพี่บอยคือคันไหนเหรอครับ
ตอนนี้เหรอจริงๆตอนนี้มีมอเตอร์ไซค์อยู่2คันแล้วนะ แต่ในฝันเนี่ยมีอีก1คันที่อยากได้ก็คือดูคาติ1199นั่นเองราคาอยู่ที่1.6 ล้านอะเบาๆ
ฮะแพงขนาดนั้นน่ะต่อยหอยต้องขายบ้านมาซื้อรถให้พี่บอยไหมครับเนี่ย คือเอางี้นะเดี๋ยวต่อยหอยเสกเอาให้ก็แล้วกันนะครับ
ช่วยทำให้ความฝันพี่เป็นจริงหน่อยนะ
แล้วพี่บอยอยากไปซิ่งที่ไหนเหรอครับ
ฮะซิ่งที่ไหนดีขอสนามใกล้ๆแล้วกันเซปังมาเลเซีย
โอเคงั้นต่อยหอยจัดให้เลยครับ
เย้ฮู สุดยอดไปเลยต่อยหอย
ขับช้าๆหน่อยสิครับพี่บอยต่อยหอยกลัวตกอ่ะเฮ้ยโอ้ยโอ้ย
ไม่ต้องกลัวต่อยหอย
วันนี้ต่อยหอยสนุกมากๆเลยครับพี่บอยต้องขอบคุณพี่บอยมากๆเลยนะครับที่นอกจากจะมาเล่าเรื่องราวดีๆให้ฟังได้ดูพี่บอยแสดงบทบาทที่ยังไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนได้ไปเที่ยวสวนผักปลอดสารพิษในฝันของพี่บอยแถมยังได้ไปซิ่งมอเตอร์ไซค์อีกด้วยอ่ะอุ้ยหัวยังตั้งไม่หายเลย
โอ้ต่อยหอยพี่อยากจะบอกว่าพี่ต้องขอขอบคุณน้องต่อยหอยมากๆนะและต้องขอขอบคุณรายการดาราการ์ตูนมากๆที่มาเนรมิตทุกอย่างที่พี่ต้องการอยากให้เป็นในอนาคตเนี่ยให้มันเป็นจริงขึ้นมาได้แต่ผมอยากจะฝากคนดูท่านผู้ชมทุกคนแล้วกันนะครับเรื่องของการซิ่งผมอยากจะให้ซิ่งให้ถูกที่ถูกเวลานะครับถ้าอยากจะเป็นนักแข่งอย่าไปแว้นบนถนนครับถ้าอยากจะซิ่งเนี่ยไปซิ่งในสนามครับเพราะว่าเขามีหลายๆสนามให้ทุกคนเนี่ยไปทดสอบฝีมือกันนะครับผมว่าปลอดภัยด้วยและที่สำคัญเปิดไฟใส่หมวกกันน็อกและไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนนะครับ
พี่บอยทราบไหมครับว่าพี่บอยเนี่ยเป็นไอดอลลำดับที่108ของต่อยหอยเลยนะครับเนี่ย
108ทำไมมันเยอะขนาดนั้น <laughs> น้องต่อยหอย
<laughs> คือต่อยหอยเจอแต่คนเก่งๆทั้งนั้นเลยอ่ะก็เลยไม่รู้ว่าจะเลือกคนไหนเป็นไอดอลดีต่อยหอยก็เลยยกให้เป็นไอดอลของต่อยหอยหมดเลยอะครับ
ดีมากน้องๆทางบ้านก็เช่นกันนะครับก็ขอบคุณด้วยนะครับที่ เลือกให้พี่บอยเป็นไอดอลนะครับเลือกในสิ่งที่ดีของพี่บอยไปแล้วกันสิ่งใดไม่ดีก็ทิ้งมันไปแล้วกันนะครับแล้วน้องๆอ่ะจะได้เป็นคนเก่งและเป็นคนดีของสังคมนั่นเองที่สำคัญต้องเรียนหนังสือเยอะๆนะครับจะทำให้น้องๆเก่งขึ้นมาเองครับ
แล้ววันนี้ก็หมดเวลาของเราสองคนแล้วนะครับ พบกับต่อยหอยแล้วก็ดาราการ์ตูนได้ใหม่สัปดาห์หน้านะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ปิดเทอมนี้นะคะพี่แอน